อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะในวิชาภาษาไทยชั้นป หนึ่ง นะคุณครูอาเมรอนะคะ จะมาสอนวิธีการใช้สมุดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมีสมุดเนาะแล้วก็มีดินสอมียางลบนะคะแล้วก็มีไม้บรรทัดนะคะอ่าโอเคในให้นักเรียนเตรียมมานะคะ ทั้งหมดนะคะสามอย่างสี่อย่างนะคะ มีสมุดนะคะ ดินสอยางลบแล้วก็ไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้สมุดกันเลยค่ะ วิธีการใช้สมุดนะคะ เราจะเปิดมาหน้าแรกนะคะ เวลาเราเปิดมาข้างหน้าแรกนะคะ นักเรียนจะเห็นอะไรบ้าง นักเรียนจะเห็นเส้นนะคะ เส้นอันนี้ที่เป็นสีแดงๆนะคะ เราเรียกว่าเส้นหน้านะคะ เราเรียกว่าเส้นหน้านะคะ แล้วก็นักเรียนจะเห็นบรรทัด นักเรียนเห็นไหมคะ จะเห็นบรรทัด นักเรียนดูก่อนนะคะอ่ะบรรทัดข้างบนนะคะ อันนี้เราเรียกว่าหนึ่ง สอง สองเส้นนี้นะคะ เราเรียกว่าบรรทัดนะคะ เราเรียกรวมกันว่าบรรทัด บรรทัดเราจะเรียกว่าบรรทัดได้นะคะ จะต้องมีสองเส้นนะคะ มีเส้นบนแล้วก็เส้นล่างด้วยกันนะคะ มีเส้นบนกับเส้นล่างเราเรียกว่าหนึ่งบรรทัดนะคะ อันนี้คือบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สี่ บรรทัดที่ห้านะคะ เรียงเรียงเรียงลงมาเรื่อยๆนะคะ เราอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าบรรทัดได้ก็ต่อเมื่อมีเส้นข้างบนแล้วก็เส้นข้างล่าง อันนี้เราเรียกว่าหนึ่งบรรทัดนะคะ อ่ะทีนี้เวลาที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้บรรเราจะใช้สมุดนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเอาไม้บรรทัดมา เอาดินสอมานะคะ เราจะจับนะคะอ่าเราจะจับ ตั้งไม้บรรทัดนะคะ ให้ตรงกับเส้นสีแดงนะคะ ที่เราเรียกว่าเส้นหน้า หรือที่เราเรียกว่าเส้นหน้านะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นนะอ่านักเรียนดูนะคะ นักเรียนขีดเส้นหน้านะคะ อ่าจับไม้บรรทัดให้ตรงกับเส้นสีแดงก่อนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นข้างหน้า จับกดแล้วก็กดลงไป กดไม้บรรทัดลงไป แล้วก็ใช้ดินสอขีดทับเส้นนะคะ ขีดตามไม้บรรทัดลงมาเลยนะคะ จังหวะนี้นักเรียนสังเกตนะคะ นิ้วของคุณครูนะคะ ให้เราจับไม้บรรทัดนะคะ กดลงไปให้แน่นนะคะ นักเรียนจับไม้บรรทัดกดลงไปให้แน่น เวลาที่นักเรียนขีดนะคะ ไม้บรรทัดจะได้ไม่เลื่อนเนาะ ใช้นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ ช่วยกดไม้บรรทัดลงไปนะคะอ่ะต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกเขียนอะไรบ้าง ฝึกเขียนวันที่นะคะ ฝึกเขียนวันที่ แล้วก็ตัวเลขหนึ่งถึงสิบ นะคะ แล้วก็ชื่อของตัวเองเนาะ ไม่ยากนะคะอ่ะเริ่มแรกนะคะ คุณครูจะบอกว่าให้นักเรียนอ่ะวันนี้นะคะ เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนเขียนวอแหวนนะคะ เขียนที่บรรทัดแรกนะคะอ่ะเขียนวอแหวนอ่ะเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดอ่ะเขียนวอแหวนอ่ะเขียนวอแหวนเสร็จแล้ว ไม้หันอากาศ อ่าแล้วก็เขียนตัว อ่าเขียนนอหนู อ่า เขียนจอจานค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะคุณครูบอกว่าให้เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดใช่ไหมคะแสดงว่าการเขียนนะคะเราจะต้องเขียนให้เต็มบรรทัดก็คือหนึ่งบรรทัดก็คือมีเส้นบนกับเส้นล่างเขียนเริ่มตั้งแต่เส้นบนนะคะลงมาจรดเส้นล่างนะคะอย่างนี้เราจะเรียกว่าการเขียนเต็มบรรทัดนะคะอ่าวันจันทร์ นะคะ วันจันทร์เห็นไหมคะอ่าที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่สิบหกนะคะวันนี้คุณครูขอให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทยก่อนนะคะ วันจันทร์ที่สิบหกนะคะ สิบหก เดือน เดือนอะไรเอ่ย เดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคม เราพยายามเขียนนะคะให้ตัวมันผอมๆนิดนึงเนาะเพื่อที่ว่า มันจะได้ พอนะคะ อพอสำหรับวันที่ของเรานะคะ มันจะพอสำหรับวันที่ของเรานะคะ สองพันห้าร้อย ห้าสิบ นะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้วันที่แล้วนะคะเวลาที่เขียนนะคะเราจะเว้นอ่ะเพราะคุณครูบอกว่าเว้นหนึ่งบรรทัดเว้นหนึ่งบรรทัดแสดงว่าบรรทัดนี้อ่ะมีเส้นล่างกับเส้นบนอันนี้เราจะเว้นหนึ่งบรรทัดใช่ไหมคะอ่ะเราก็จะไม่เขียนอ่ะตรงนี้เราจะไม่เขียนใช่ไหมคะบรรทัดนี้ เราจะไม่เขียนอ่ะเราก็จะมาเขียนอันนี้อ่ะ เริ่มต้นให้นักเรียนเขียนเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งไทย อ่ะเลขหนึ่งไทย อ่ะต่อไปคุณครูให้นักเรียนเขียนเลขสองเวลาที่เราจะเขียนเลขสองนะคะเรายังเว้นระยะห่างไม่เป็นใช่ไหมคะเรายังเว้นระยะห่างไม่สวยให้นักเรียนนำนิ้วชี้ของตัวเองนะคะมาวางหลังเลขหนึ่งอ่านักเรียนดูนะคะนักเรียนวาง วางนิ้วชี้ของตัวเองหลังเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็จุดเอาไว้อ่าจุดเอาไว้ข้างๆนิ้วของเราอ่าเมื่อเราได้จุดแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนเลขสองตรงจุดนี้แหละอ่า อ่าเขียนเลขสองตรงจุดนี้เลยนะคะอ่ะต่อไป วางใหม่ แล้วก็จุด นะคะวางใหม่แล้วก็จุดนะคะแล้วก็เขียนเลขสามเลยค่ะ อ่านะคะอ่านักเรียนจะได้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าช่องไฟนะคะในการเว้นระยะห่างของตัว นะคะตัวหนังสือได้สวยนะคะแบบนี้ทำแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ต่อไปนะคะอ่า เลขห้านะคะ อ่าต่อไป จุดค่ะเลขหกค่ะ อ่า ต่อไปนะคะเลขเจ็ดค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ เลขแปดค่ะ สักครู่นะจ๊ะ อ่าเลขแปดค่ะ อ่าต่อไปค่ะ เลขเก้านะคะ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะอ่าเราจะได้เลขตัวเลขมานะคะแล้วก็การเว้นช่องไฟของเรานะคะมันจะทำไมคะอ่ามันจะเท่ากันนะคะอ่าโอเคนะคะต่อไป นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำอย่างนี้นะคะอ่าได้อันนี้แล้วนักเรียนเขียนมาเรื่อยๆนะคะเลขหนึ่งถึงเลขสิบเขียนบรรทัดเว้นบรรทัดนะคะอ่าแสดงว่านักเรียนต้องเขียนบรรทัดนี้นะคะ อ่าเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบมาเรื่อยๆนะคะ อ่าบรรทัดที่คุณครูกากบาทไว้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลขตัวเลขหนึ่งถึงตัวเลขสิบนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเป็นชื่อนะคะชื่อของตัวเองนะคะให้ใช้ตัวย่อถ้าผู้ชายก็ให้ใช้ดอจุดชอจุดอ่ะผู้หญิงก็ให้ใช้ อ่ะดอจุดนะคะ ยอจุดนะคะยอผู้หญิงอย่างนี้นะคะเขียนอ่าอย่างเช่นเด็กหญิงอ่า เด็กหญิง อ่าอิลมานะคะอ่า อ่าอิลมานะคะ อ่านามสกุลนะคะ นามสกุล รักเรียน อ่า เลขที่นะคะ ที่หนึ่ง ป หนึ่งนะคะอ่ะแค่นี้เองนะคะนักเรียนเห็นไหมคะเป็นป หนึ่งนะคะอ่ะอันนี้คือ การเขียนนะคะให้นักเรียนนะคะการบ้านวันนี้ก็คือให้นักเรียนทำแบบนี้เลยนะคะเขียนอะไรบ้างเขียนวันที่นะคะเขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนตัวเลขไทยนะคะหนึ่งถึงเก้านะคะแล้วก็เขียนมานะคะเขียนให้เต็มหน้าเลยทำเหมือนข้างบนเลยนะคะ ถ้าใครยังกาดเวลาที่บรรทัดที่สองนะคะเวลาที่นักเรียนเขียนให้นักเรียนดูจากอะไรคะบรรทัดข้างบนเลยนักเรียนดูจากบรรทัดข้างบนนะคะเขียนให้ตรงกับบรรทัดข้างบนเลยเพราะว่าเราไม่ต้องใช้นิ้ววัดแล้วถูกไหมคะอ่ะเรารู้แล้วว่าเราจะเว้นนะคะเว้นตามข้างบนนะคะเพื่อความเรียบร้อยนะคะสวยงามนะคะเราเขียนตามข้างบนได้เลยนะคะ อ่ะ เราจะวัดนิ้วนะคะแค่บรรทัดแรกเนาะ อ่านะคะตัวหนังสือของนักเรียนนะคะก็จะได้ตรงเป็นแถวนะคะสวยงามนะคะอินชาอัลลอฮ์นะคะอย่าลืมนะคะการบ้านวันนี้ก็คือให้นักเรียนไปเปิดสมุดนะคะเอาสมุดของตัวเองมาแล้วก็เขียนแบบนี้เลยนะคะตรงนี้ก็เป็นชื่อของตัวเองนะนักเรียนเป็นชื่อของตัวเองเลขที่ตัวเอง ชั้นของตัวเองนั่นเองนะคะโอเคแค่นี้นะคะวันนี้คลิปของวิธีการเขียนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ